ทุกคนมา วันนี้อยู่โครงการอะไร <laughs> โครงการแลนซีโอนอฟนะคะ เป็นทาวน์โฮม2ชั้น 18 ตารางวามากับฝนมาเข้ามาก่อนมา เดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดข้างในให้ฟังมาเลยค่ะมา <laughs> ฝนตกนะคะทุกคน ให้ตากล้องเข้ามาก่อนนะคะ หลังนี้ 18 ตารางวา มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำทาวน์โฮมหน้ากว้างนะคะ ด้านหน้าก็จอดรถได้อีก ถนนกว้างๆเลยเมื่อกี้ ถนน 4 เลนนะคะ หน้าบ้าน 1 2 3 4 เราจอดเพื่อนจอดรถขับสวน 2 เลนได้สบายเลย ในบ้านจอดได้ 1 คันนะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันเลยทุกคน ช่วงนี้นะฝนนะคะ ดีมากๆเลยในการมองหาบ้านสักหลังไป เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันค่ะ แลนซีโอนอฟอยู่คูบอน 38 นะคะ ประกอบด้วยห้องโถงนี้เลย ตกแต่ง built-in ให้เรียบร้อย ยิงผนังชักล่องนะคะ ทาเป็นสีเขียวมิ้นท์ ชุดโต๊ะวางทีวี sofa bed นะคะ ชุดโต๊ะทานข้าวนะคะ นะคะ พอมานั่งยาวแล้วก็เก้าอี้เนาะ มา พื้นปูแกรนิโต้นะคะ ขนาด 60 คูณ 60 ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ห้องน้ำโทนสีขาวนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันนะคะเพื่อนๆนะ ห้องครัวอยู่ตรงนี้เลยทุกคน ปั๊มน้ำแทงน้ำก็อยู่ด้านนี้นะคะ นี่เลย ตรงนี้ วางเครื่องซักผ้าไม่ได้นะคะ ไม่มีท่อน้ำเสียให้ ไป เคาน์เตอร์ครัวเป็นรูปตัว L นะคะ แล้วก็ยังมีระบายพัดลมระบายกลิ่นระบายอากาศให้ด้านนี้ ตรงนี้ก็ตีผนังชักล่องให้ สีเขียวมิ้นท์นะคะทุกคนปะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน เครื่องซักผ้าน่าจะให้อยู่ตรงนี้ เนี่ย ไปแล้วปะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องวางเครื่องซักผ้า เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันปะตากล้องขึ้นไปก่อนเลย มาจ้าทุกคน ชั้น2แล้วนะคะ ชั้น2ก็มีทั้งหมด3ห้องนอน 1ห้องน้ำนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะคะ มาดูห้องนอนแรกห้องนอนที่1กันนะ ห้องนอนที่1อยู่ด้านนี้เลย ประตูหน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดให้นะคะ นี่เลย เหล็กดัดมุ้งลวดนะคะ ด้านข้างด้านหลังของเราไม่บล็อกวิวนะคะ ทุกคนเป็นพื้นดินสีเขียว พื้นป่า มองเห็นไหมเอ่ย นี่เลย พื้นป่าไม่มีอะไรเลยนะคะ พื้นสีเขียว ทำเลดีมากๆ ลมพัดเย็นดีมากๆเลย หลังนี้ไม่แน่ใจว่าหันหน้าทิศอะไร เดี๋ยวเขียนไว้ในรายละเอียดให้นะคะ เพราะว่าหลังนี้รีบฝนตกนะคะ แล้วก็พื้นปู SPC นะคะทุกคน มาถัดมาห้องนอนที่2 ประมาณนี้เลยนะคะห้องนอนที่1ห้องนอนที่2ขนาดใกล้เคียงกันนะคะวางเตียง3ฟุตได้ถ้าวาง5ฟุตเบียดนะคะไป ถัดมาตรงกลางห้องน้ำนี่เลยนะคะ สีขาวนะคะห้องน้ำ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่พร้อมใช้งานนะสุดท้ายแล้วตามมาดูห้องนอนที่3นะคะ ตรงนี้เลย ห้องนอนที่3ห้องนอน master นะคะทุกคนอยู่ด้านหน้านะคะ ก็ท่านไหนสนใจ ตรงนี้ใกล้แฟชั่นมากๆเลยใกล้แฟชั่นไอส์แลนด์มากๆเลย ออกทางด่วนก็สะดวกนะคะทางด่วนอาจณรงค์นะคะทุกคนโครงการ แลนซีโอนอฟนะคะ คูบอนซอย38นะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะคะท่านไหนสนใจยกมือถือกลิ้งเข้ามาหาตุ่มได้เลยตุ่มน้ำพาทัวร์นะคะพาทัวร์บ้านจนถูกใจแล้วไปต่อสินเชื่อตุ่มดูแลให้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย